เอาคะแนนมาจากอะไรยุบสภาแล้วมั่นใจจากคะแนนอะไร มั่นใจจากคะแนนซื้อ ถ้าเกิดทุกคนคนในประเทศไทยนี้ เจอเหตุการณ์ 3-4 เหตุการณ์ แล้วเขาไปซื้อเสียงมึง แล้วมึงก็รับเงินซื้อเสียง แล้วก็กามา กูก็คิดว่า จงเจริญเถอะประเทศมึง เข้าใจไหม มาซื้อเสียงตอนที่ ระหว่างที่คะแนนรัฐบาลตกต่ำเนี่ยต่อให้ใครไปนั่งซื้อเสียงอ่ะ ก็ไม่สามารถกอบกู้มาได้หรอกเชื่อเถอะมันจะมีคนรับเงินแล้วก็จะไม่แก เล่าเรื่องซีเกมให้ฟังหน่อยซีเกมสั้นๆง่ายๆก็คือ รัฐบาลชุดนี้มาทีหลังรัฐบาลชุดก่อนวางรากฐานไว้จากนั้นมาปุ๊บปรากฏว่าบริษัท organizer ที่มีการจัดงานเนี่ย ไอ้บริษัทเก่าของรัฐบาลชุดที่แล้วไม่ได้จัด อีบริษัทใหม่ของรัฐบาลชุดปัจจุบันนี้จัดไม่ทัน เรื่องสั้นๆง่ายๆมีแค่นี้แหละมึงคิดว่ามีเรื่องที่มันสำคัญไปกว่านี้ไหมกูอันนี้เรื่องนี้กูบอกเลย กูเดา <laughs> กูไม่ได้ฟังจากไหนหรอกกูเดา